สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับ ก็วันนี้นะครับทนายนะครับ ก็จะมาพูดในเรื่องของการจัดการมรดกที่ศาลเนี่ย ไม่ต้องไปศาลแล้ว สืบพยานออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ทางกลุ่ม ไลน์ ยุคโควิดนะครับ ยุคเชื้อไวรัสโควิดนะครับ สามารถที่จะ สืบพยานนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่มได้นะครับ ท่านทราบหรือไม่นะครับท่านนี้ได้มีประกาศนะครับสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ เกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไข ในการใช้วิธีพิจารณาทางอิเล็กทรอนิกส์ในสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ฉบับที่หนึ่งถึงฉบับที่สี่นะครับ ประกาศ เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นประกาศฉบับที่สี่เนี่ยได้กำหนดนะครับหลักเกณฑ์เบื้องต้นถ้าจะสรุปให้ฟัง ในส่วนที่เกี่ยวกับการจัดการมรดกที่ศาลเนี่ย คู่ความเนี่ย ผู้ร้องเนี่ยไม่ต้องไปศาลแล้วนะครับ สามารถที่จะสืบพยานผ่าน ระบบออนไลน์ของศาลที่เรียกว่าระบบ e-filing ได้เลยนะครับ หรือระบบที่เรียกว่า แอปพลิเคชัน ไลน์ แอปพลิเคชัน Zoom หรือ Google Meet นะครับ ซึ่งเป็นการประชุมแบบกลุ่มได้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนเนี่ย ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในการ สืบพยานที่ศาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอกสารอะไรก็ตามเนี่ยก่อนที่จะยื่นและมีการสืบพยานเนี่ยจะต้องมีการสแกนเอกสารไม่ว่าจะเป็นมรณบัตรทะเบียนบ้านสูติบัตรนะครับเอกสารทรัพย์มรดกหนังสือยินยอมทายาทบัญชีทายาทบัตรประชาชนทายาทเนี่ยให้กับทนายก่อนนะครับแล้วทนายเนี่ยก็จะยื่นผ่านระบบศาลทางออนไลน์ซึ่งเรียกว่าระบบ e-filing นะครับระบบ e-filing เนี่ยก็จะเป็นการที่ ทนายเนี่ยสามารถที่จะนัดนะครับปฏิทิน ว่าจะต้องมาศาลวันที่เท่าไหร่ได้ ซึ่งปกตินับจากวันยื่นครั้งแรกเนี่ยศาลก็จะนัดคิวของเราที่สืบพยานที่ศาลเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ทีนี้ เนื่องจากช่วงนี้มันมีไวรัสโควิดนะครับทาง ศาลก็ได้มีการประกาศหลักเกณฑ์วิธีพิจารณาคดีอิเล็กทรอนิกส์ไว้นะครับว่าท่านอาจจะไม่ต้องมาศาลก็ได้นะครับทีนี้ขึ้นอยู่กับความพร้อมของท่านนะครับบางท่านไม่พร้อมก็อาจจะมาศาลตามกำหนดนัดเดิมแต่ถ้าบางท่านพร้อมนะครับก็สามารถที่จะสืบพยานทางออนไลน์ได้โดยผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ก็ตามแอปพลิเคชัน Loop Zoom หรือ Google Meet นะครับหรือแอปพลิเคชันใดๆก็ตามที่สามารถที่จะ เชื่อมต่อกับเป็นกลุ่มได้เชื่อมต่อกันเป็นกลุ่มโดยกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็จะมี ศาลนะครับแล้วก็มีทนายแล้วก็มีผู้ร้องนะครับที่เป็นผู้จัดการมรดกนะครับเป็นทายาทของผู้ตายนะครับก็เป็นการประชุมผ่านหน้าจอ นะครับสืบพยานผ่านหน้าจอทางโทรศัพท์นะครับมือถือในระบบออนไลน์นะครับที่ มันสะดวกรวดเร็วนะครับก็การสืบพยานทางออนไลน์เนี่ยแน่นอนว่า ศาลเนี่ย ก็ออกประกาศมานะครับแต่โดยปกติถ้าไม่มีประกาศตัวนี้นะครับ ทุกท่านก็จะต้องไปสืบพยานออนไลน์ที่อ่ะสืบพยานที่ศาลตามปกตินะครับแต่นี่ว่าไม่ได้มีการบังคับนะครับว่าท่านจะต้องสืบผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ บางท่านอาจจะอายุมากนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ ไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีมากพอนะครับก็อาจจะต้องเดินทางไปที่ศาลนะครับทีนี้ประกาศตัวนี้ก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าท่านจะต้องมา สืบพยานทางออนไลน์เท่านั้นท่าน แม้ศาลจะนัดไว้แล้วนะครับท่านก็ยังสามารถที่จะไปตามนัดปกติได้นะครับเพราะว่าในหลักเกณฑ์เนี่ย ในประกาศตัวนี้ก็ระบุว่านะครับคนที่มีสิทธิ์ร้องขอให้สืบพยานทางอิเล็กทรอนิกส์ในการจัดการมรดกเนี่ยก็ต้องเป็นมีคู่ความร้องขอนะครับหรือศาลเห็นสมควรนะครับโดยปกติแล้วคดีทุกคดีเนี่ยศาลก็จะไม่มาบังคับให้เราสืบพยานทางอิเล็กทรอนิกส์นอกจากเราจะมีความพร้อมในเรื่องเทคโนโลยีนะครับสามารถที่จะเข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ ในกลุ่ม ไลน์ โดยสืบพยานได้นะครับทีนี้ จะพูดนะครับทนายจะพูดขั้นตอนในการสืบพยานทาง ไลน์ แน่นอนว่าในวันที่สืบพยานทางออนไลน์เนี่ยก็จะต้องมีเอกสารตัวจริงนะครับให้กับทนายความด้วยนะครับ ไม่ใช่ให้กับทนายความคือเตรียมพร้อม เอกสารท้ายคำร้องจัดการมรดกตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขสิบอะไรก็ว่ากันไปนะครับเป็นเอกสารตัวจริง เวลาศาลจะตรวจเอกสารเนี่ยก็ยื่นผ่านหน้าจอโทรศัพท์แบบนี้นะครับก็ยื่นไปเลยนะครับว่าเอกสารตัวจริงเนี่ยเลขหนึ่งสูติบัตรผู้ตายไอ้ไม่ใช่สูติบัตรบุตรทะเบียนบ้านมรณบัตรผู้ตายเป็นอะไรใบเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องยื่นผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับพอศาลเห็นรับว่าตอนนี้คือตัวจริงแน่นอนนะครับศาลก็จะบันทึกไว้นะครับ เท่ากับเหมือนเป็นการสืบพยานโดยแท้จริงเหมือนเปรียบเสมือนอยู่ในห้องพิจารณาของศาลนะครับทีนี้ ปัญหาก็คือเวลาสืบพยานเนี่ยจะต้องใส่ชุดอย่างไร แน่นอนว่าการสืบพยานทางออนไลน์เนี่ยก็ต้องใส่ชุด ครุยนะครับถ้าเป็นทนายความนะครับถ้าเป็นคู่ความเป็นผู้ร้องจัดการมรดกเป็นทายาทคนตายเนี่ยก็ใส่ชุดแบบปกติได้โดยสุภาพเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนเราเข้าไปในห้องพิจารณาของศาลเลยแต่แค่เราสืบพยานผ่านหน้าจอมือถือเท่านั้นเองเพื่อเป็นการ ปลอดภัยนะครับต่อไวรัสโควิดนะครับอันนี้ศาลก็เลยได้ออกประกาศตัวนี้มานะครับทีนี้ เวลาคำถามก็คือเมื่อศาลมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ร้องเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายแล้วเนี่ย สามารถคัดเอกสารเหมือนเราไปอยู่ในห้องของศาลได้เลยไหมคำตอบก็คือทำได้เหมือนเหมือนปกติเลยนะครับไม่ว่าจะการสืบพยานออนไลน์หรือการสืบพยานในห้องศาลนะครับโดยเฉพาะการสืบพยานออนไลน์เนี่ยก็สามารถที่จะคัดเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดกหรือคดีถึงที่สุดโดยไม่มีการอุทธรณ์ฎีกาและไปขอรับโอนมรดกที่ธนาคารหรือสำนักงานที่ดินเนี่ยสามารถทำได้ เหมือนเช่นคดีทั่วไปเลยแล้วก็ กรณีตอนอย่างนี้นะครับตอนปัจจุบันเนี่ย ก็สามารถที่จะยื่นนะครับคำร้องขอคัดคำสั่ง หรือยื่นคำร้องขอออกหนังสือคดีที่สุดเนี่ยผ่านไปรษณีย์ไทยได้นะครับแล้วเจ้าหน้าที่ของศาลเนี่ยก็จะส่งนะครับ เอกสารทางไปรษณีย์เนี่ยให้กับผู้ร้องซึ่งเป็นทายาทของผู้ตายนะครับ แต่ถ้าท่านรีบใช้เนี่ยก็แนะนำครับว่าไปคัดที่ศาลประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็จะได้แล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ ถ้าต้องการคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดกและหนังสือคดีถึงที่สุดนะครับอันนี้ก็พูดเอาไว้สำหรับคนที่ อยากจะสืบพยานจัดการมรดกทางออนไลน์กรณีที่ไม่มีคนคัดค้านเท่านั้นนะครับถ้ามีคนคัดค้านเนี่ยไม่สามารถที่จะสืบพยานทางออนไลน์ได้จะต้องไปศาลเหมือนเช่นปกตินะครับอันนี้ก็ จบนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอในตอนถ้าชอบคลิปวิดีโอเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกับทนายวีรยุทธนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ